ยินดีต้อนรับสู่เกม rov และไม่ต้องสงสัยครับเมื่อกี้คือเสียงแมวจริง และวันนี้ผมจะมาแลก skin ที่ผมเลี้ยงแมวมา เอ่อ ขอเลือกแวนแล้วกันนะครับ คงไม่มีใครเลือกลูกแก้วหรอกเนาะ เออ น่าจะมีนะครับ เพราะว่าถ้าคนมี skin ครบก็น่าจะเลือกลูกแก้ว เย้ เราได้แวนแล้ว skin ตัวจีน โอเค เราก็ <laughs> มีแวน skin หุ่นยนต์แล้ว ซึ่งก็บอกได้ว่าดีกว่าแน่นอน ดีกว่าแวน skin นี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ภายในเกมกันดีกว่านะครับ เลี้ยงแมวจากกิจกรรมนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า จี เอ็ม เป็นคนใจดีมากที่เอาแมวมานะครับ ไม่ใช่แจก skin หรือว่าแจกอะไรนู่นนี่นะครับ ที่เอาแมวมานะครับ เพราะผมคือทาสแมว เพราะฉะนั้นถ้าเอาออกผมจะลบเกมนี้ ผมพูดเล่นนะฮะ อันนี้คืออีก skin ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ ที่ปล่อยโคมลอยนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ skin คิวกอดเดี๋ยวผมอาจจะเล่นด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดไม่หัวร้อนก่อนนะนะ โอเค เรามาลง rank กันดีกว่า ขอลง rank ด้วยแวนและเล่นธรรมดาด้วยคิวกอดนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นลง rank ด้วยคิวกอดเนี่ย บอกได้เลยว่าอาจจะไม่ชนะก็เป็นได้นะครับ โอเค
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
อย่าแบนแวนโอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ อีกฝั่งแบนแวน จะทำไงดีเนี่ย ผมกะว่าจะหยุดอัดนะครับ แต่ว่าพอดีเจอ skin ที่เป็นประเด็นนะตอนนี้ และเอามาเล่นป่าซะด้วยเหมือนว่าเราน่าจะชนะแน่นอนในตานี้นะครับ เอ่อ ตอนนี้สองนาทีสิบเอ็ดวินะครับ มาดูกันว่ามันจะแก้หรือเปล่านะครับ แก้แล้ว เห็นไหม ไม่มีบั๊กไม่มีหลอดเลือดแล้ว แต่ทำไมผมรู้สึกว่ามัน โอ้ยมึงก็มาช่วยกันหน่อยสิ เฮ้ย ทีม ฮัลโหล อุตส่าห์โดนแบนแวนแล้วเนี่ย เฮ้ย กันป้อมหน่อย สิบต่อยี่สิบเอ็ดแล้ว สกอร์ยังไหวอยู่ ไอตัวป่าตัวนี้มันกระจอก กูแพ้เพราะบาลอนป่าแล้วเนี่ยทุไม่เป็นไรครับ เขาบอกว่าเกมใหม่นั้นดีเสมอนะครับ ขอแวนไปตัวแรกเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสจงสจวตมาแก้อะไร ก็ไม่รู้ตอนแรกมาดูสกง skill เอฟเฟกอะไรวูหวาปื้อเปล่านะครับ ถ้าเทียบกับ skin จักรกลผมว่าก็ยังเทียบไม่ติดอยู่นะ เพราะว่า skin จักรกลเนี่ยมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เสียงพูดนะ อาจจะชินที่เสียงพูดด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าแวน skin นี้ไม่พูดอะไรเลยนะครับ น่าจะเพราะไม่เหงาเหมือนลาวิวนะครับ แล้วไฮยาเตะมึงใจเย็นๆหน่อยดิ กูระดับแวนในตำนานเลยนะเว้ย กูเคยแบบแวนเวททีเดียว enjoy ครับผมอะแล้วก็แวน carry แบบซอยทีทีเขา nerf มากี่ทีก็ไม่ตายอ่ะ มาบวกสิ มาสิ มาสิอ่าเฮ้ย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 มึงก็หิวเกินไปไหม ใจเย็น มึงก็นอแล้ว mage กูไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ เพิ่งลงมา โอเค กดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ให้ mage ครับ เพิ่งลงมา อ่า มานาคอสอ๋อ อาญาไปขี่หัวนาคอสนั่นเอง ผมรู้ว่าอาญาหายหัวไปไหนนานหรือผมไม่มี sup อะเนี่ย ผมตอนแรกผมไม่มี sup อะเนี่ย แต่ว่าเราเป็น carry ครับ ยืนคนเดียวน่าจะไหวอยู่แล้วนะฮะ รอเอามังกรสิเพื่อน มังกร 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 รอเอามังกรแล้วจะไปเคลียร์กลางก่อน ทำไมนาคอสไม่รอเอามังกรอ่ะ เออ ไปแย่งตัง mage นะครับ โอ้โห แล้วก็โดนปิด ผมก็ต้องไปช่วยอีกแล้วเนี่ย เสียเวลาตีมังกร เสียเวลาทำมาหากินในการฟาร์มนะครับ แล้วก็ขอลาดเลยเล็กกันนะครับ ในตัวที่แรกนะครับ ลิงก็เอา dark ไปแล้วนะครับ เราเอามังกรแก้ทางดีกว่านะครับ คือระหว่าง dark กับมังกรอะไรโกงกว่ากัน ถ้า dark เนี่ยเราจะได้ creep ที่ใหญ่กว่า แต่ถ้ามังกรเนี่ยเราจะได้ skill skill สตอนนี้นะ เหมือนผมพยายามเก็บอาการอยู่เนี่ย ตอนนี้ขนาด mage กับ sup ก็ไม่สนใจผมเลยอะดูดิ ขนาดเออตีป้อมกันสามตัวอีกฝั่งอะฝั่งผมยังไม่มาช่วยเลยอะมันอะไรวะนี่ เราเล่นคนละเซิร์ฟกันหรอ ทำไมเห็นแบบกระจกอีกฝั่งเหรอ เห็นว่าอีกทีมมันอยู่เลนบนก็เลยไปเติมเลนบนกันหมด เลนล่างไม่ต้องมาเติม เจริญเถอะชีวิต แล้วแวนก็เป็นแค่ตัวต้นเกมกลางเกมซะด้วยนะฮะ ก็คือถ้ากดใครไม่ได้ก็คือจบอ่ะอ่ะดีวัยรุ่นทำไรอ่ะ ตีคิกกันอยู่หรอ มาดูสิ เห็นไหมดวลกันสองตัวยังไงก็ไม่ไหว แต่มีวีล่าไอวีล่าไอ้นายคือเข้าใจไหมครับว่าชีวิตคนเราเนี่ย มันก็ต้องสู้ใช่ไหมครับ แต่ไอ้คำว่าสู้เนี่ย มันจะสู้ยังไงไหวเมื่อเราอยู่กันแค่คนเดียวนะครับ และอีกฝั่งมาถึง สองสามตัวนะฮะ และเจอเอ่ออาญากาเมดนะครับ ที่ไม่ได้ช่วยขี้เกลืออะไรเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็โดนไล่จะฟิกดีไหมอ่ะอ๋อบางทีเราก็ตั้งคำถามนะครับว่าตี dark ก็จบแล้ว บนและอาญากู เอ่อพากูไปตาย มันเป็นความรู้สึกที่อาญาควรที่จะบอกกล่าวนะครับ ถ้าถามถึงความรู้สึกผม ผมไม่เป็นไร ผมโอเค ยืนคนเดียวได้สบายทั้งเกม อารมณ์ตอนนี้ก็คล้ายๆกับลาวิวอะ ก็คืออยากจะพูดมากๆอะแต่ก็พูดไม่ได้แหละครับ ลองดูที่ minimap นะครับ มันจะพยายามจะขี่หัวผมนะครับ มันจะขี่จริงหรือไม่ มันจะขี่จริงหรือไม่ ตีคลิปโชว์โอ้มันขี่หัวผมได้ มันเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากครับ มันเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากครับ เพราะทั้งเกมมันไม่เคยขี่หัวผมเลยแม้แต่นิดเดียวมาหนึ่งหนึ่งกัน ไอ้สัสด้วยพลังของแวร์เลดเกม ไม่ได้ช่วยขี้เกลืออะไรเลย โอเค ไม่ต้องมาขี่หัวกูจบละ อ้าว อ่า ไอ mage ก็เดินมาทำไมก็ไม่รู้ คิดว่าตัวเองเป็นคิกซี่หรือยังไง damage แรง คือเดินกลับแบบความมั่นใจสูงมากเลยอะมาเกงก้าเนี่ย เอ่อไม่รู้จะทำไงดีครับ มันก็ต้องจบนะฮะ แล้วก็อาญาก็พิมพ์บอกแล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้กดหนึ่งครับ รีบๆมาจบทีมกูยังคอ สุดยอดครับ ตบมือให้เทพเจ้าอาญานะครับ เราต้องบูชาเทพเจ้าอาญาถ้าใครไม่บูชา ผมจะ ยังไงดี <laughs> คิดไม่ออก คิดไม่ออกจริงๆ จะทำอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ จะทิ้งคุณให้อยู่เลน carry เลนเดียว ถ้าคุณไม่บูชาอาญานะครับ คุณต้องบูชาทั้งอาญาทั้งมาเกงก้า แล้วก็เรียมะด้วยนะครับ เรียมะด้วย แล้วก็นาคอสด้วย บูชาให้หมด บูชากูด้วย เออ จบ ก็พูดง่ายๆว่าน่าจะจบแล้วสำหรับเกมนี้ ต้องมาเริ่มเกมหน้าใหม่แล้ว ไม่ทันจะรีวิว skin เลย ดูสิ ดูสิ โอ้ ดูช็อตนี้นะครับ คือเรียมะนะฮะ ไปดักพุ่ม และผมต้องไปช่วยการเรียมะ และปรากฏว่าผมโดนลุมกระทืบ เรียบร้อย และเรียวมะกับอาญาก็รอด อ่าที่ผิดที่ผมเอ่อเล่นแวนก็ได้นะครับ ทีมโคตรคอ ตบมือให้อาญาสักสองร้อยสามสิบห้าล้านทีนะครับ ถ้าไม่ครบ ผมจะให้อาญาตัวนี้ไปด่าคุณถึงบ้านครับ ก็ <laughs> ดูดิ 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 เรียวมากู มีพลังแห่งอาญานะครับ มา ป๊าบป๊าบป๊าบเรียบร้อย เป็นไงล่ะ มึงเก่งกันคนเดียวอะ อย่าว่ากันเลยทีมอีกฝั่ง รายงาน carry เลย carry มันแจก แจกไปหกตัวแล้วเนี่ย แจกทำไมก็ไม่รู้ โอ้โห แจกกระหน่ำ summer sale อย่างก็ลดของขายราคาอายาจะพิมพ์อะไรก่อนไหมสเลยอยากเล่น carry ไปเลยครับ สุดยอดมาครับ ตบมือให้อาญาแล้วมาคิดกันว่าผมน่าไม่น่าจะเหมาะกับการเล่น carry น่าจะเหมาะกับการเล่นป่าไปเลยนะครับ รีวิว skin พร้อมเล่นป่า มาอารัมมึง มึงไม่โหดเลยอารัมโดนแรดกูไถ่แน่อ่าไถออกเรียบร้อยอ๋อก็ยังได้ มา เอาหน่อย เอาหน่อย เอาโอมินหน่อย ให้โอมินไม่เกิด เดี๋ยวผมเจ็บ ผมต้นเกมนะ โอเค เอลซูมึงไม่รอดแน่นอน มึงไม่รอดแน่นอน ตาที่แล้วกูเล่น carry ตานี้กูเล่นป่า มึงไม่รอดหรอก เออ ตานี้ผมมีวิงแวนนะครับหมิงแวนยังไงก็สู้ได้อารัมอารัมโอ้โห จับกู อย่ายิง อย่ายิง อย่ายิงโอ้โอเค วิงตัวนี้เล่นเป็น เจ้า โอเคอารัมโดนอเลเตอร์จับอเลเตอร์ off นะฮะตานี้บอกเลย สู้ใครไม่ได้หรอกอารัมใจเย็น เออ มา ดูเลนมึงก็รอ เออ ได้แล้ว เปิดดักเปิดดักเปิดดักโอ้ยกูก็บังดำนี่ตอนนี้สิบแปดนาทีแล้วเราต้องรีบจบให้ได้เราต้องรีบจบให้ได้ไม่งั้นตูเลนมันจะเกิดไม่นะ อ้าว ตายเพราะเอสไปไปไปโอเมนโอเมนโอเมนมันเกิดแล้วแน่เลยสิบหกนาทีสิบหกนาทีอ่าโอ้ยอย่าจับอเลเตอร์กูอเลเตอร์ออฟมาเนี่ยเอาอารามให้ได้นะครับอารามคือตัวป่วน และและตัวนี้ก็ตัวป่วนเหมือนกันอ๋อถอยก่อนถอยก่อนขอโทษนายยอนขอโทษนายยอนที่ช่วยไม่ทัน ที่ช่วยไม่ทันจริงๆผมเล่นป่าเนี่ยยี่สิบนาทีตอนนี้ผมไม่เกิดแล้วผมไม่แรงแล้วเออเรียบร้อยจบเกมมันอาจจะเป็นเพราะผมเล่นแวนก็ได้ครับก็มึงไม่ฟังโค้ชอาญาไงเล่าเขาบอกว่าห้ามเล่น carry มึงเสลอเล่นเหรอ